มื้อนี้สาวมันเพิ่นพาชมสวนพี่น้อง มาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
กราบสบายดีพี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มันงามงามพี่น้อง
หมองงามก็มีพี่น้องหมองขี้ร้ายก็มีอยู่
สวมหัวหมดแล้ว
ก็ เนี่ยหมองงามก็สวมหัวเพิ่นพี่น้อง ท่วมหัวไปเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นมันพันธุ์ น่าจะเป็นอีเหลืองน้อยเนาะอีเหล่ มันเป็นก้านแดง ก้านขาวกับปนมา ไปบ่ได้พี่น้อง ข้าจะลำมันเนี่ย ยังไว้หลาย บ่ทัน
ลงทุนคุยไป 6,000 ปลายกับบรูปเนาะมันงาม
สี่สอบบ่
สอบละ1,500
ปัญหาพี่น้องปุ๋ยก็แพงปีนี้ แพงแพงปุ๋ย ละ1,500สี่ให้1,500ใช่ปะ5 40บ่ ใส่ไปสี่สอบ ชมสวน งามทั้งนี้พี่น้องเลยงามอยู่ โอ้ย เตะ ต่อเซ หิวเขาหรือเซ ไม่งัดขา ไปพี่มองมือรอบๆ สูงทั้งนั้นพี่น้อง สูงสูง แต่มันก้านแดงนี่มันเลี้ยงก้านแดงนี่เนาะ นี่พี่น้อง บางคนก็ว่าอีเหล่บางคนก็ว่า อีเหลืองบางคนก็ว่าอีหยังก็เกษตรศาสตร์บ่จัก บ่จักพันธุ์มันพี่น้องเอ้ยจักพันธุ์หยัง พันธุ์ก้านแดง โอ้ยลบก่อนพี่น้องเลย คาลำมัน อยู่ให้มันคือเก่าคือเก่า มองนี่สูงว่ะ พันสูงนี่พันอย่างเนาะ
มันบอกเกี่ยวได้มีอีแหล่อีเดอน้ำต้นมันค่ะ
อีเหล่บ่คันสูงเลยหยัง หรือเกษตรศาสตร์
โอ้แม่นเฮ้ยมันงามนี่นะต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่บ่โอ้แม่นเนาะ